บทที่ 8 การทำงานกับอัลบั้มรูป หลังจากจบบทเรียนนี้แล้ว นักเรียนจะสามารถใช้งานเกี่ยวกับ การสร้างและตกแต่งรูปภาพให้เป็นอัลบั้มที่นำเสนอได้ทันที การสร้างและตกแต่งรูปภาพให้เป็นอัลบั้มที่นำเสนอได้ทันที จากการทำงานกับรูปภาพปกติ นักเรียนสามารถสร้างรูปภาพเป็นอัลบั้มได้ มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. คลิกแท็บ Insert เลือกปุ่ม Photo Album จะปรากฏ Dialog Box Photo Album 2. คลิกปุ่ม File This เพื่อเลือกตำแหน่งที่เก็บข้อมูล และชื่อไฟล์รูปภาพที่ต้องการ เสร็จแล้ว คลิกปุ่ม Insert 3. ต้องการเลือกชื่อไฟล์อื่นอีก ให้คลิกปุ่มไฟล์ This เลือกชื่อไฟล์รูปภาพตามที่ต้องการ จะปรากฏชื่อไฟล์ภาพในกรอบตัวอย่าง Picture in Album 4. กำหนดรายละเอียดเพิ่มเติมได้ โดยคลิกเลือกรูปภาพ แล้วคลิกปุ่มเครื่องมือด้านล่าง คลิกไปที่ละอัน ต่อไป 5 ถ้าต้องการเปลี่ยนลำดับของภาพ คลิกปุ่มลูกศรขึ้น ลง หรือถ้าต้องการลบภาพ คลิกปุ่ม Remove 6. ในส่วนของ Picture Option คลิกที่คำสั่ง All Picture Black and White จะมีผลทำให้รูปภาพทั้งหมดเป็นสีขาว ดำ 7. ในส่วนของ Album Layout เลือกโครงสร้างของอัลบั้มภาพ ดูตัวอย่างจากกรอบด้านขวา เสร็จแล้ว คลิกปุ่ม Create 8. จะปรากฏภาพทั้งหมดในสไลด์ใหม่ การแก้ไขอัลบั้มภาพที่สร้างไว้ หลังจากที่นักเรียนสร้างอัลบั้มภาพเสร็จแล้ว ต้องการแก้ไข มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. อยู่ที่ไฟล์อัลบั้มภาพ 2. คลิกแท็บ Insert แล้วคลิกลูกศรลงของปุ่ม Photo Album จะมีคำสั่งให้เลือก คลิกที่คำสั่ง Edit Photo Album จะปรากฏ Dialog Box ให้กำหนดหรือแก้ไขรายละเอียด 3. จากตัวอย่างนี้ทำการเพิ่มรูปภาพเข้าไปในอัลบั้ม โดยการคลิกปุ่มไฟล์ This แล้วเลือกรูปภาพที่ต้องการเข้ามาเพิ่ม 4. เมื่อทำการแก้ไขรายละเอียดเสร็จแล้ว คลิกปุ่ม อัปเดต จะปรากฏรูปภาพที่เพิ่มในอัลบั้มรูป